วันนี้เรามาพูดคุยโปร ยี่สิบ เมกะบิตกันดีกว่านะครับ รวมโปร ยี่สิบ เมกะบิตในปัจจุบันนี้นะครับ ว่ามันมีตัวไหนที่สามารถสมัครได้บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ก่อนจะพูดคุยถึงโปร ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ เรามาพูดคุยตรงนี้กันก่อนนะ ทุกครั้งที่เราเติมเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทก็ดีนะครับ เวลาเติมเงินเราเวลาเราเติมเงินเข้าไปแล้วเนี่ย คุณผู้ชมลองเช็คดูนะครับ กดดอกจัน หนึ่ง สอง สาม สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ มันก็จะเด้งมาเป็นแบบนี้นะทุกคน เนี่ย สมมุติว่าเราเติมเงินไปร้อยหนึ่งใช่ไหม คุณมี หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใช้ได้ก่อนที่ ยี่สิบหก อ่า แล้วก็จะมีต่อมาด้วยนะครับว่าซื้อเน็ต สิบ เมก ราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ใช้ได้ สาม วันกด หนึ่ง เอ๊ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดเลยนะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท มันก็จะเป็นอีก อีก เอ่อ อีกโปรหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้อะไรมานั่นเอง บางแพ็กเกจบางโปรเนี่ยก็อาจจะอยู่ได้ไม่ถึงวันนะครับ อาจจะอยู่ได้ เอ่อ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย สี่ เมกะบิตนะครับ ในราคา แปด บาท หนึ่ง ชั่วโมงได้เช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะจัดแพ็กเกจมาให้นะครับ มีเงิน ยี่สิบ บาทก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่ง มีเงิน สามสิบ บาทก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับ มีเงิน เอ่อ ห้าสิบ บาทก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับ บางแพ็กเกจมันก็จะเป็นแบบรายชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง อะไรอย่างนั้นนะครับ เออ บาง บางแพ็กเกจมันก็จะเป็นแบบไม่อั้นเลย หนึ่ง วัน สาม วัน เจ็ด วันก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามีเงินอยู่ในซิมนะ ก็จะ สามารถที่จะสมัครแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตกันดีกว่านะครับ ว่าในปัจจุบันนี้มีแพ็กเกจตัวไหนที่สามารถสมัครใช้งานได้ในราคาที่ไม่สูงเกินไปนะครับ เออ ผมก็คิดว่าน่าจะมีแค่ สาม ตัวนี้เท่านั้นแหละครับ แบบที่หนึ่งครับก็จะเป็นความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ ใช้ได้ หกสิบ กิกะไบต์ครับ แล้วก็มีค่าโทรทุกเครือข่ายด้วย หนึ่งร้อย นาทีนะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ใช้ได้ สามสิบ วัน รหัสนี้นะครับ ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันแปดห้าสามหก สี่เหลี่ยมนะครับ อ่า รหัสเนี้ยเมื่อก่อนนะครับ มันจะเป็นแพ็กเกจเฉพาะซิมนะครับ ที่สามารถสมัครได้ก็จะมีซิมพม่า ซิมกัมพูชา แล้วก็ซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมครับ ที่สามารถสมัครได้นะ แต่ปัจจุบันนะครับ เลขรหัสเนี้ยสามารถสมัครได้ทุกซิมเลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางซิมที่ไม่สามารถสมัครได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะสมัครได้หมดแทบหมดทุกซิมแล้วครับ และรหัสตัวนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะเอาไปสมัครเบอร์ ดี แท็ก ได้ด้วยนะครับ เออ อุ้ย ดี แท็ก มันเป็น หนึ่งศูนย์สี่ ใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็น เก้าร้อย <laughs> มันก็สมัครได้เช่นกันครับ เพราะว่าเขารวมค่ายกันนะครับ ก็ลองกดดูก็แล้วกัน ถ้าใครชอบ ใครต้องการ แล้วพอดีว่ามีซิม ดี แท็ก อยู่ อ่ะ ต้องการอินเทอร์เน็ต ความเร็วประมาณนี้ครับ ยี่สิบ เมกะบิตก็ลองดูก็แล้วกันนะ รหัสนี้ ดี แท็ก ก็สมัครได้เช่นกันนะครับ ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันแปดห้าสามหก สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต สองร้อยแปดสิบ บาทครับ ใช้ได้ สามสิบ วัน ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันแปดสี่สามสาม สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษีก็เกือบ สามร้อย ครับ ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า กว่ากว่าเกือบเกือบสามร้อย ตีไป สามร้อย นั่นแหละนะครับ อืม ก็จะได้อินเทอร์เน็ตประมาณ ห้าสิบ กิกะไบต์ครับ อันนี้ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ออกมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ หลายเดือนแล้ว แต่ก็รหัสนี้ก็ยังสามารถที่จะสมัครได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะ เออ สองร้อยแปดสิบ บาท ยังไม่รวมภาษีนะครับ ตัวสุดท้ายครับ เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตครับ ตัวนี้ สามร้อย บาท ไม่มีภาษีนะครับ สามร้อย บาทถ้วนๆ เป๊ะๆเลย ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันหนึ่งห้าสองเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ตัวเนี้ย รหัสนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะให้ เจ็ดสิบ กิกะไบต์ครับ เออ ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะ แล้วก็ฟับ หนึ่ง เมกะบิตครับ แต่ปัจจุบันนะครับ จะได้เน็ตแค่ หกสิบ กิกะไบต์เท่านั้น แต่ว่าฟับ หนึ่ง เมกเหมือนเดิมครับ อ่า ตัวนี้ ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ สามร้อย บาท ถ้าใครสมัครแล้วเนี่ย ก็จะได้ เอส เอ็ม เอส หน้าตาแบบนี้นะครับ แพ็กเกจเน็ตไม่จำกัดเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตจำนวน หกสิบ กิกะไบต์ จากนั้นเร็ว หนึ่ง เมกะบิตนะครับ แล้วก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ หักค่าบริการ สามร้อย บาททุกเดือนนาน หก เดือนด้วยกัน แพ็กเกจตัวนี้นะครับ หนึ่งห้าสองเจ็ด เนี่ย สามารถที่จะเพิ่ม speed เวลาอินเทอร์เน็ตหมด ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้ ไม่จบเดือนนะครับ หกสิบ กิก โอ้โห ใช้ไปเรื่อยๆ ใช้เพลินๆ เนี่ย เอ้า ดันไม่พอใช้ซะงั้นนะครับมันก็มีแพ็กเกจเสริมนะครับ ที่สามารถเอามาทดแทนแล้วก็เอามาเพิ่ม speed ช่วงท้ายๆ ท้ายๆเดือนได้นะครับ ด้วยการกดตรงนี้นะครับ ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันหนึ่งศูนย์ห้าห้า สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครแพ็กเกจแบบเต็ม speed เลยนะครับ อันนี้คือไม่อั้นนะ ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นแพ็กเกจแบบเต็ม speed ซึ่งแพ็กเกจ ยี่สิบ เมกะบิต สามร้อย บาทตรงนี้สามารถสมัครได้ครับ แต่ว่าความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต สามสิบ บาทเนี่ยรหัสนี้ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันสามเจ็ดเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยมเนี่ย เอามาสมัครกับเน็ตตัวนี้ไม่ได้นะครับ เออ จะไปได้อีกตัวหนึ่งก็คือรหัสนี้ครับ สิบห้า เมกะบิตนะครับ ใช้ได้ สิบ กิก ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันแปดห้าสี่สอง สี่เหลี่ยมครับ ก็จะได้แค่ สอง เลขรหัสนี้นะ ยามที่อินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมหมดก็ ใช้แพ็กเกจสองตัวนี้นะครับ เอามาเพิ่ม speed นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าเดือนนั้นๆ เดือนที่คุณผู้ชมใช้เนี่ยมันไม่พอนะ ใช้เกิน หกสิบ กิกะไบต์ต่อเดือนเนี่ยก็ save รหัสนี้เอาไว้นะครับ เอาไว้ฉุกเฉินนั่นเอง แปดห้าสี่สองเนี่ยยี่สิบบาทนะครับใช้ได้สิบกิกเออถ้าเป็นหนึ่งศูนย์ห้าห้า ก็จะเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดนะครับแต่ว่าราคามันห้าสิบบาทนั่นเองนะครับอืมนี่ยี่สิบเมกะบิตก็มีประมาณนี้ครับสำหรับในยุคปัจจุบันนะยุคปัจจุบันเป็นอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งานนะครับไม่ใช่อินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดศูนย์พันไปหมดแล้วนะจ๊ะแล้วก็มันยังมีอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นความเร็วยี่สิบเมกะบิตนะแต่ว่าตัวนั้นน่ะมันราคามันแสนแพงครับสี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อยกันเลยทีเดียวผมก็เลยตัดทิ้งไปนะไม่เอาไม่เอาดีกว่า คัดมาแค่สามตัวนี้นะครับที่ราคามันยังโอเคสมเหตุสมผลในปัจจุบันนะครับไม่แพงจนเกินไปนั่นเอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง กร เรืองแสงด้วยนะจ๊ะลาไปก่อนครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว